สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนผู้สนใจการลงทุนในสายเทคนิคนะครับ ผู้ติดตามแฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ลงทุนให้ถูกเทรนด์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงทำการบ้านกันวันนี้นะครับ กับวันจันทร์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่ะ กับวันนี้นะครับมาดูกันครับกับหัวข้อคลิปในวันนี้นะครับ SET ร่วงไม่พักหุ้นน่ารักมีบ้างไหมนะครับ ไปดูกันนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศ อ่าลบ สิบสี่ จุดนะครับ ปิดไปที่ หนึ่งสามหนึ่งแปด นะฮะ ยังร่วงต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ในบรรยากาศของ หุ้นตัวใหญ่นะครับ ที่ยังพักตัวลงมาอยู่นะครับ ก็เป็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่ติด list เข้ามาในวันนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับที่ตลาดพักตัวนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าหุ้นที่ติดเข้ามาใน list การบ้านของเราเนี่ยจะเป็นตัวขนาดกลางขนาดเล็ก แล้วก็มีจำนวนที่น้อยอยู่นะครับ ก็จะต้องรอบรรยากาศ การฟื้นตัวที่ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะครับถึงจะเจอกันมากขึ้นกับจังหวะในการลงทุนนะครับตอนนี้อาจเป็นช่วงที่สามารถที่จะ wait and see ครับรอดูความแน่ชัดนะครับการสัญญาณการหยุดลงหรือสัญญาณ selling climax นะครับถ้าเจอแท่งแดงใหญ่ๆนะครับทิ้งไส้ไว้ด้านล่างหรือว่ามีวอลลุ่มสูงๆณวันนั้นนะครับก็จะเป็นวันที่จะเข้าสู่ปลายๆรอบของการลงนะครับซึ่งก็ใกล้แล้วแหละนะครับเนื่องจากในช่วง หนึ่ง หนึ่งเดือนนี้นะครับภายในหนึ่งเดือนนี้จะมีเรื่องของมาตรการการควบคุมการ short sell เข้ามาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่มีสถานะ short อยู่ก็อาจจะกำลัง ทำการอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ยังกดดันตลาดในในด้านนี้อยู่นะครับแต่ว่าหลังจากมาตรการ short sell มา เริ่มใช้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับบรรยากาศแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะโอเคครับผมมาดูกันครับสำหรับ วันนี้นะครับมีตัวไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันใน list ของวันนี้นะครับมีตัวไหนบ้างนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมไลฟ์สดในช่วงนี้นะครับสวัสดี สมาชิกแฟนเพจทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาในช่วงประมาณสี่ทุ่มนะครับก็ดึกๆหน่อยนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สามารถรับชมไลฟ์สดได้นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับกับกับคำถามที่จะถามเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับ สวัสดีคุณชีโต๊ดครับสวัสดีครับสวัสดีคุณวรวุฒิด้วยนะครับอ่ะมามาดูกันครับ สำหรับ list ในวันนี้นะครับที่เป็นหุ้น volume เข้านะครับ วันนี้จะเห็นได้ว่า list เข้ามาเนี่ยมีห้าตัวเท่านั้นเองนะครับที่ มีเปอร์เซ็นต์การบวกที่ดีนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นสวนตลาดนะครับ มีจำนวนไม่เยอะนะครับ มีตัวแรกนะครับเป็น JPARK นะครับตัวที่สองเป็นตัว AAI ASIAN เนี่ยคู่นี้มาต่อเนื่องนะครับถือว่าแข็งแกร่งสวนตลาดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ และมี SFLEX และ MGI นะครับเดี๋ยวไปดูกันสำหรับห้าตัวในวันนี้นะครับ ตัวแรกครับผมมาทำความรู้จักกันครับกับ JPARK นะครับ อ่านะครับ JPARK นะครับผมประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการบริหารจัดการ ที่จอดรถนะครับนั่นเองนะครับก็ชื่อบริษัทเต็มๆคือเจนก้องไกลนะครับตัวนี้ สามารถบวกสวนตลาดได้นะครับในวันนี้ มีเปอร์เซ็นต์การบวกถึง สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับมาที่ เจ็ดบาทสิบห้า สตางค์ได้นะเปิดสัปดาห์มาไล่เป็น แท่งเขียวใหญ่ไล่ขึ้นลักษณะนี้เลยนะครับก็แปลว่า มีความอยากที่จะกลับไปที่จุดสูงสุดเดิมนั่นเองนะครับ กับภาพทรงนี้นะครับตั้งแต่เข้าตลาดมาในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับช่วงปลายปลายปีนะครับ ราคาของเขาไม่ได้ทำโลนะครับเป็นการยกโลนะครับก็ถือว่าเป็นขาขึ้นที่ยังคง อยู่ในภาพของการย่อยกโลนะครับ แล้วก็มีการจ่อ break high ตรงนี้แล้วนะครับ ที่ตำแหน่ง แปดบาทยี่สิบ โดยประมาณนะครับ ที่เป็น high เก่านะครับ จะเห็นได้ว่าลักษณะการสะสมกำลังของเขานะครับ ในช่วงเวลาประมาณ เกินครึ่งปีแล้วนะครับ เกือบๆจะปีหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะ การ บีบอัดนะครับในกรอบสามเหลี่ยม ซึ่งแบบนี้คือ rising wedge นะครับ หรือว่าสามเหลี่ยม บีบกรอบแคบนะครับ แล้วก็รอเบรกขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งตำแหน่งแท่งเทียนของสัปดาห์นี้นะครับ เป็นแท่งเขียวใหญ่ไล่ขึ้นจากโซนประมาณต่ำหกบาทห้าสิบนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมาเลยนะครับ ในวันนี้ ก็เป็นจุดสัญญาณการเบรกนะครับ ไฮเก่าชุดก่อนหน้าที่สร้างไว้ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่โซนประมาณ เจ็ดบาทนะครับ ผ่านขึ้นมาได้ เป็นแท่งแรกนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นภาพที่ดีนะครับ แล้วก็ไฮเก่าอีกประมาณบาทหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ได้ไกลเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ ระยะทางที่ฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ย โอกาสที่เขาจะไปต่อทำจุดสูงสุดใหม่เปลี่ยนกรอบเล่นเนี่ยเป็นไปได้นะครับ ก็ต้องดูการ reaction ครับที่ ตำแหน่งจุดสูงสุดเดิมนะครับที่เขาสร้างเอาไว้นะโซนประมาณ แปดบาทยี่สิบ ว่าจะเป็นการพุ่งทะลุไปเลยไหมถ้ามาพร้อมกับ volume support ด้วยเนี่ย อันนี้จะเป็นสัญญาณชัดเจนว่ามีโอกาสที่จะผ่านได้แบบ ไม่ยากเย็นนะครับ แต่ถ้าขึ้นมาแล้ว volume แห้งๆนะครับ ไม่สามารถที่จะ เบรกได้แรงๆขึ้นไปนะครับ แล้วทิ้งไส้แบบนี้ก็จะเป็นจุดเฝ้าระวังขายสำหรับคนที่เพิ่งเจอสัญญาณณวันนี้นะครับ ตัวนี้เองนะครับย่อลงมาต่ำกว่า เจ็ดบาทนะครับ ก็น่าสนใจในการที่จะมองเรื่องของการกลับขึ้นไปได้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ JPARK นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ อยู่ใน หุ้น เอ็ม เอ ไอ นะครับ เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมขนาดเล็กนะครับ เป้าหมายของเขานะครับ การ break high เก่าชุดก่อนหน้าที่ แปดบาทยี่สิบ ได้เนี่ย upside จะเปิดขึ้นไปถึงกรอบบนนะครับ ก็จะมีตำแหน่งที่จะมองเป็นเป้าหมายได้นะครับ ถึง สิบเอ็ด บาทนะครับ แล้วก็ สิบสองบาทแปดสิบ โดยประมาณนะครับ สำหรับ ตัวเลขเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นเป้าหมายสำหรับการเดินทางรอบนี้นะครับ ตัวนี้เองถือว่า มีแววนะครับที่จะเบรกนะครับ ก็รอดูเรื่องของ volume support ด้วยนะครับ JPARK นะครับ ทำธุรกิจเกี่ยวกับการบริหารจัดการที่จอดรถนะครับ ส่วนจะมีที่ไหนบ้างก็ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ในเว็บของตลาดหลักทรัพย์นะครับ เขาก็จะมีรายละเอียดทุกอย่างนะครับ อันนี้เราว่ากันเรื่องของทรงกราฟอย่างเดียวนะครับ จะเห็นได้ว่า ตัวนี้เองนะครับ เป็นตัวที่ บวกสวนตลาดครับ วันนี้บวกถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ เป้าแรกนะครับที่จะมาวัดกันเลยคือ เจ็ดบาทสามสิบ นะครับ ผ่านได้ แปดบาทยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ เจ็ดบาทสิบห้า แล้วนะครับ ก็อยู่ในโซนที่เรียกได้ว่ากำลังยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป้าหมายที่พอจะคาดหวังได้นะครับ กรณีที่เบรก แปดบาทยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ โซนแรกจะอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ แล้วก็ตัวเลขที่สองนะครับเป็นตัวเลขสิบเอ็ดบาทครับ แล้วก็กรอบบนสูงสุดอยู่ที่ สิบสองบาทแปดสิบ นะครับที่นี่คือ upside ที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับจากทรงกราฟนี้ที่เขาสร้างเอาไว้นะครับแล้วถ้าเราตีเป็น Up Trend Channel ล่ะครับ จะมีโซนอยู่ตรงไหนนะครับก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับ ตัวเลขประมาณสิบบาทนะครับเป็นแนวต้านที่ จะมีโอกาสเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองนะครับก็เป็นตัวเลขกลมๆช่วงราคาสำคัญพอดีด้วยนะครับแนวนี้ดูกันครับว่าจะผ่านได้ยากหรือง่ายอย่างไรแต่เงื่อนไขแรกเลยก็คือการ break high ชุดเก่านะครับที่ แปดบาทยี่สิบ นะครับผ่านได้ถึงจะมองสามเป้าบนตรงนี้นะครับ อันนี้คือ JPARK นะครับตัวแรกที่ติดเข้ามาใน list ของวันนี้นะครับถือว่าเป็นตัวที่ มีทรงน่ารักอยู่เหมือนกันนะครับถ้าดูจาก บรรยากาศตลาดณช่วงเวลานี้นะครับ สวัสดีคุณสำริดนะครับคุณโบนัสสวัสดีครับคุณพัสราสวัสดีครับสวัสดีคุณบาสนะครับ สวัสดีคุณสวัสดิ์นะครับคุณธนสิทธิ์นะครับ ถัดไปครับมาดูตัวที่สองกันครับเป็นตัว เอ เอ ไอ นะครับอ่าเดี๋ยวดู เอ เอ ไอ พร้อมกันกับ ASIAN เลยนะครับที่ติดมาอันดับที่สามในวันนี้นะครับ สำหรับ เอ เอ ไอ นะครับเราดูกันตั้งแต่ก่อนเบรกห้าบาทมาแล้วนะครับตัวนี้เอง ขึ้นได้ดีจริงๆนะครับมีสัญญาณครบทุกอย่างนะครับทั้งสัญญาณการหยุดลงนะครับแล้วก็สัญญาณของ volume เข้านะณโซนล่างนะครับเป็นการฟื้นตัวด้วย volume ที่มาพร้อมเดินทางแล้วนะครับตัวนี้เดินทางขึ้นมาเรื่อยๆครับแล้วก็ไม่ได้สนใจบรรยากาศภาพรวมตลาดด้วยนะครับตลาดจะพักตัวอย่างไรก็ตามนะครับแต่ตัวนี้ ไปต่อนะครับ นี่คือตัวที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัวนะครับ เอ ไอ เองครับ Asian Alliance International นะครับตัวนี้นะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารสัตว์นะครับ ที่เป็นผลพลอยได้จากการผลิตนะครับอาหารทะเลนะครับ ซึ่งตัวแม่ของเขาคือ ASIAN นะครับห้องเย็น ASIAN นะครับที่ บริหารจัดการเรื่องของอาหารทะเลนะครับ ล่าสุดครับณต้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับเป็นแท่งสีเขียวแท่งนี้นะครับลอยตัวเหนืออ่าไฮเก่าโลเก่าชุดนี้มาได้แล้วนะครับที่ ห้าบาทสี่สิบ นะครับ เดือนหนึ่งที่ผ่านมาก็เป็นขาขึ้นมาโดยตลอดนะครับเข้าสู่ระยะ mark up แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ การขึ้นแบบนี้แล้วก็ไม่พักเลยเนี่ยก็แปลว่า แนวต้านตรงนี้เนี่ยถูกทำลายไปอย่างแข็งแรงแล้วนะครับย่อลงมาก็ไม่หลุดนะโซนประมาณสัก ห้าบาทห้าสิบ ย่ำยืนอยู่ได้เปลี่ยนความชันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้ถือว่าแข็งแรงนะครับ เอ ไอ กำลังจะถึงเป้าแรกนะครับที่เราได้มองไว้ตั้งแต่ช่วงก่อนเบรกห้าบาทนะครับ เราดูกันมาตั้งแต่โซนไหนครับช่วงเดือนเมษาพฤษภาที่ผ่านมาเราเห็นกันตั้งแต่ตรงนี้นะครับ นะครับแถวๆนี้นะครับก่อนเบรกห้าบาทนะครับ สัญญาณบีบอัด บีบแล้วเบรกแล้วนะครับเข้าสู่ขาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แข็งแรงอยู่ณเวลานี้ถือเป็นตัวที่น่ารักมากๆนะครับสำหรับนักลงทุนเพราะว่า ราคาย่อน้อยมากๆนะครับก็ถ้าจะมีย่อเนี่ยก็เป็นห้าบาทสี่สิบเหรียญหน้าที่เป็นแนวรับนะครับเป้าถัดไปด้านบน จะอยู่ที่โซนประมาณเจ็ดบาทนะครับตอนนี้หกบาทยี่สิบแล้วนะครับ ก็แน่นอนครับสำหรับ ใครที่ยังไม่มีก็ไม่ใช่จุดได้เปรียบนะครับรอจังหวะพักจังหวะย่อก่อนนะครับสำหรับใครที่มีอยู่เป้าแรกเจ็ดบาทครับเป้าถัดไปแปดบาทตัวเลขกลมๆสองเป้านี้เป็นเบื้องต้น สำหรับ เอ ไอ นะครับราคาของเขาฟื้นตัวขึ้นมา ได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับเป็นจุดสำคัญนะครับแนวประมาณเหนือเจ็ดบาทขึ้นมานี่แหละนะครับเจ็ดบาทถึงเจ็ดบาทห้าสิบ เป็นโซนแนวต้านที่ เคยเป็นแนวต้านเก่าในในอดีตนะครับ เดี๋ยวดูกันครับว่าในอนาคตจะสามารถผ่านโซนนี้ได้หรือไม่ผ่านได้การที่จะยกกรอบขึ้นไปอีกสักหนึ่งกรอบเนี่ยก็ ไม่ใช่เรื่องยากเย็นแล้วนะครับตัวเลข สองหลักอาจจะมีเห็นได้นะครับแต่ตอนนี้ดูทีละกรอบทีละเป้าไปก่อนเจ็ดบาทและแปดบาทเป็นเป้าหมายเบื้องต้นสำหรับ เอ ไอ นะครับ มาดูตัวแม่ของเขานะครับเป็น เอเชียนนะครับ ราคานะครับเราคุ้นๆไหมครับว่าเหมือนกับ ตัวไหนนะครับในกลุ่มสินค้าทางการเกษตรคล้ายๆกันกับศรีตรังและ เอส จี จี ที นะครับแต่ว่า ธุรกิจเขาก็ไม่ได้ เป็นธุรกิจที่ คล้ายกันแบบนี้นะครับอันนี้คืออาหารและอาหารนะครับแต่ต่างกันที่อาหารคนและอาหารสัตว์เท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับเอเชียนแข็งแรงมากๆนะครับราคาของเขาก็ฟื้นตัวขึ้นมา ยืนเหนือไฮเก่าชุดก่อนที่โซนประมาณสิบบาทหกสิบได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเคยไปขึ้นทำจุดสูงสุดไว้แถวๆสิบเก้าบาทห้าสิบนะครับ ร่วงลงมาต่ำสิบบาทนะครับสะสมกำลังจนถึง ช่วงประมาณเมษานี่แหละนะครับจุดออกสตาร์ทวิ่งเมษาพฤษภาที่ผ่านมานะครับเดินทางจากเจ็ดบาทหกสิบขึ้นถึงกรอบเป้าหมายแรกเป็นที่เรียบร้อยที่สิบบาทเจ็ดสิบนะครับสามารถมาปิดเหนือได้แล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่แข็งแรงครับ ตรงนี้นะครับไฮเก่าชุดก่อนหน้านะครับแปดบาทแปดสิบนะครับถ้าย่อลงมาเปลี่ยนหน้าที่เป็นแนวรับนะครับกรณีไปต่อนะครับเป้าหมายถัดไปกรอบบนจะอยู่ที่ตัวเลขสิบสี่บาทนะครับถึงสิบห้าบาทนะครับเป็นเป้าหมายสำหรับเอเชียนนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นแนวต้านที่แข็งด้วยเพราะเคยเป็นโลเก่าที่สร้างเอาไว้อ่ามีการทดสอบหลายๆครั้งนะครับ อ่ะก็ถือว่าเดินทางขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมจากเจ็ดบาทขึ้นมาทะลุสิบบาทล่าสุดสิบเอ็ดบาทนะครับ อ่าตรงนี้นะครับที่แปดบาทแปดสิบถ้าย่อลงมาหลุดสิบบาทนะครับตรงนี้จะเปลี่ยนอาทิตย์เป็นแนวรับนะครับ ส่วนถ้ายืนได้เรื่อยๆนะครับราคาไม่ควรหลุดสิบบาทเจ็ดสิบตรงนี้นะครับที่เป็นกรอบเป้าหมายแรกนะครับ แล้วก็ถ้ายืนเหนือสิบบาทเจ็ดสิบได้เรื่อยๆแบบนี้นะครับตรงนี้โล่งนะครับ ไม่ค่อยมีแนวรับแนวต้านนะครับช่วงนี้เห็นไหมครับในอดีตเนี่ยว่างๆเลยนะครับ แต่ว่าโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นไปได้ถึงนี้เลยก็ ไม่ได้ยากเย็นนะครับเพราะว่าเขาสามารถเอาชนะมาทุกไฮก่อนหน้าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนหน้าสองไฮมีไฮแปดบาทแปดสิบแล้วก็ไฮสิบบาทเจ็ดสิบเนี่ยสามารถยืนได้แล้วนะครับสำหรับ ASIAN นะครับ ใครที่มีอยู่ก็ถือต่อได้นะครับราคายังไม่เสียทรงขาขึ้นนะครับ ใช้สิบบาทเจ็ดสิบนะครับเป็นจุดสังเกตนะครับว่าจะมีการหลุดแรงๆไหมถ้าไม่มีเนี่ยโอกาสที่เขาจะขึ้นไปเรื่อยๆมีสูงเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับเป้าหมายอยู่ที่สิบสี่บาทและสิบห้าบาทนะครับ ถัดไปครับผมเป็นตัวที่สี่นะครับ เป็นตัว S-Flex ครับ S-Flex นะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์นะครับ ดูหน้าตาของกราฟกันนะครับ อืมนะครับตัวนี้ยังอยู่ ในจุดที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นการฟื้นตัวนะครับ ในอดีตนะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับราคาเคยขึ้นไปถึงโซนประมาณเจ็ดบาทหกสิบนะครับ ล่าสุดลงมาสะสมกำลังกันใหม่ที่โซนประมาณสามบาทต้นๆนะครับราคาปัจจุบันสามบาทหกสิบสี่นะครับ อืมตัวนี้นะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นฟื้นตัวสัปดาห์ที่สองนะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวครับที่อยู่ในกลุ่มแพคเกจจิ้งนะครับ อาจจะเป็นตัวขนาดกลางขนาดเล็กหน่อยนะครับแต่ว่าอยู่ในตำแหน่งที่สวยมากๆนะครับราคาเพิ่งฟื้นตัวนะครับโซนนี้นะครับทำหน้าที่เป็นแนวรับรับอยู่มาหลายครั้งนะครับ แล้วก็มีลักษณะของ การบีบอัดในรูปสามเหลี่ยมแล้วไม่หลุดทำโลใหม่กำลังจะย่อและจ่อ break high นะครับที่สร้างเอาไว้ก่อนหน้าตรงนี้นะครับที่โซน ประมาณสามบาทแปดสิบนะครับซึ่งถ้าทะลุได้เนี่ยนะครับโอกาสที่จะเบรกเส้นกดขาลงแล้วเปลี่ยนแนวโน้มกลับขึ้นไปเป็นขาขึ้นอีกครั้งมีแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ S-Flex นะครับ ช่วงนี้เราจะได้ดูหุ้นตัวขนาดกลางขนาดเล็กนะครับที่มีปัจจัยดีเฉพาะตัวนะครับ อ่าเป็นตัวน่ารักในช่วงเวลานี้นะครับ เป้าแรกจะอยู่ที่ สี่บาทยี่สิบ นะครับถึง สี่บาทเก้าสิบ นะครับเป็นโซนเป้าหมายแรกนะครับสองราคานี้นะครับ ผ่านได้นะครับจึงจะมองการยกกรอบนะเปลี่ยนกรอบเล่นกลับขึ้นไปที่ โซนไฮเดิมที่สร้างเอาไว้นั่นแหละนะครับโซนประมาณหกบาทเจ็ดสิบถึงเจ็ดบาทด้านบนนะครับ ก็ดูไว้สองเป้าสองราคานะครับโซนแรกจะอยู่ที่ใกล้เคียงห้าบาทนะครับ สี่บาทยี่สิบถึงสี่บาทเก้าสิบนะตอนนี้อยู่ตรงนี้เองนะครับเพิ่งเริ่มออกสตาร์ทนะครับ volume ก็เริ่มมีเข้ามาแล้วนะครับแต่อาจจะยังไม่โดดเด่นเท่ากับในช่วงที่แล้วนะครับซึ่งต้องอาศัยการเบรกเนี่ยจำนวนสักหนึ่งร้อยล้านหุ้นขึ้นไปนะครับแรงส่งถึงจะมีมากพอนะครับดังนั้นดูกันใกล้ๆก่อนที่โซนนี้นะครับ สี่บาทยี่สิบถึงสี่บาทเก้าสิบ ผ่านได้จึงค่อยมองกรอบบนที่ย่านหกบาทถึงเจ็ดบาทนะครับสำหรับ S-Flex นะครับ และอีกหนึ่งตัวนะครับที่เข้ามาใน list ในวันนี้นะครับเป็น ตัว MGI นะครับ วันนี้กลับมาบวกได้ร่วมๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหน้าตาเขาเปลี่ยนไปไหมนะครับหลังจากที่ดูไปก่อนหน้านี้ ดูไม่ค่อยงามเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ อืมนะครับจริงๆแล้วก็ยังอยู่ในภาพที่ เป็นการฟื้นตัวแท่งเขียวภายในแท่งแดงนะครับ ก็ยังให้น้ำหนักเรื่องของ การเด้งในขาลงอยู่นะครับ ซึ่งราคาของเขาเองนะครับตอนนี้ยังอยู่ในภาพของขาลงนะครับ อืมนะครับผมตอนนี้หลุดแนวโน้มขาขึ้นไปแล้วนะครับ ซึ่งที่เคยสร้างไว้คือภาพนี้นะครับและปัจจุบันนะครับ เปลี่ยนความชันนะครับมาเป็นย่อน้อยๆลงน้อยๆอยู่นะครับ มาติดอยู่ที่โซนแนวรับนี้นะครับ สิบเก้าบาทสิบ ล่าสุดขึ้นมาที่ ยี่สิบเอ็ดบาทสิบ นะครับบวกขึ้นมาได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโซนที่พอจะมองเป็นแนวต้านได้ก็อยู่ที่ตัวเลขประมาณ ยี่สิบห้าบาทนะครับ ผ่าน ยี่สิบห้าบาทจึงจะมองการฟื้นตัวเป็นขาขึ้น อีกครั้งหนึ่งระยะสั้นนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งเลยนะครับแถวๆโซนประมาณ สามสิบห้า บาทโดยประมาณนะครับแนวนี้แข็งนะครับ ก็ มีแนวก่อนหน้าอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาทนะครับตอนนี้ ดูจุดนี้เป็นเบื้องต้นครับที่ ยี่สิบห้า บาทถ้าเด้งไม่ผ่านเด้งไม่ทำไฮเฝ้าระวังการพักตัวเป็นลงนะครับตัวนี้ อืมถือว่า ยังไม่ชัดเจนนะครับเรื่องของวอลลุ่มแล้วก็ราคาตรงนี้ไม่ได้เปรียบนะครับก็หลีกเลี่ยงไว้ก่อนได้นะครับ อ่ะสำหรับ list หุ้นในวันนี้นะครับช่วงนี้จะดูกันไม่เยอะนะครับเพราะว่าตัวที่น่าสนใจนะครับยังไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่นะครับ มีคำถามวันนี้มาจากท่านใดบ้างนะครับ สวัสดีคุณบาสนะครับ สวัสดีคุณนิสากรคุณนิพาสวัสดีครับสวัสดีคุณสาวคุณสยามนะครับ คุณไมเมนะครับคุณวรรณสิริคุณจินนะครับ มีคำถามจากคุณนิพานะครับถามมาเป็น TRT นะครับเดี๋ยวไปดูได้เลยนะครับผมเพราะว่าวันนี้ list หุ้นมีน้อยนะครับ สวัสดีคุณอาร์มนะครับสวัสดีคุณเพชรด้วยนะครับคุณโลมาเลิฟแคนดี้สวัสดีครับ หุ้นธีรไทยเองนะครับ ล่าสุดเนี่ยภาพดูเริ่มจะอ่อนแรงนะครับ ถ้าเจอลักษณะแบบนี้เนี่ยให้เฝ้าระวังการเป็นปลายรอบนะครับเพราะว่า ราคาของเขาเนี่ยก่อนหน้านี้ขึ้นต่อเนื่องมาสักระยะแล้วนะครับตั้งแต่ สองบาทหกสิบ ไปทำจุดสูงสุดที่ช่วงราคาสำคัญเหนือ ห้า บาทได้แต่ล่าสุดหลุด ห้า บาทลงมาพร้อมกับสัญญาณแท่งแดงขนาดใหญ่ แบบนี้นะครับเฝ้าระวังการเด้งแล้วลงนะครับ ก็คือสัญญาณการจบรอบนั่นเองนะครับมาแล้วครับจริงๆก็ถือว่า เป็นสัญญาณหลุดแนวโน้มนะครับก่อนหน้าที่เป็นขาขึ้นนะครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะ take profit ครับ สำหรับ TRT นะครับขึ้นมาถึงเป้าแล้วด้วยนะครับสังเกตนะครับว่าที่ผมตีเอาไว้นะครับ ราคาเป้าแรกกรอบแรกอยู่ตรงนี้นะครับที่ระหว่าง สองบาทหกสิบ ถึง สี่ บาท พอเหนือ สี่ บาทได้กรอบบนจะอยู่ที่ ห้าบาทสี่สิบ ขึ้นไปชนมาแล้วนะ เมื่ออ่าประมาณ สอง เดือนที่แล้วนะครับทำจุดพีคไปที่ ห้าบาทสี่สิบ นะครับหลังจากนั้นพอหลุด ห้า บาทตรงนี้นี่แหละนะครับ เป็นสัญญาณการหลุดโลเด้งไม่ทำไฮเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาลง อ่ากรณีนี้นะครับถ้าไม่สามารถผ่านโซนประมาณ สี่บาทแปดสิบ ได้เฝ้าระวังการเด้งเพื่อลงนะครับเป็นจังหวะ take profit แล้วนะครับสำหรับตัวนี้เฝ้าระวังไว้ก่อนนะครับเนื่องจากราคาเดินทางมาเนี่ยราคาเนี่ยขึ้นมาร่วมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับดังนั้นเฝ้าระวังการพักตัวสำหรับตำแหน่งนี้ของ TRT นะครับ หวังว่าจะได้คำตอบเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นจังหวะ take profit นะครับ สวัสดีคุณ เอ็ม ออน ด้วยนะครับมีคำถามอื่นๆสามารถถามเข้ามาได้เลยนะครับช่วงนี้เวลาเยอะเลยทีเดียวนะครับหุ้นติด list เข้ามาน้อยนะครับ ก็สามารถเรียนรู้ แลกเปลี่ยนกันได้นะครับในช่วงเวลาแบบนี้นะครับช่วงเวลาที่ตลาดค่อนข้างที่จะพักตัวนะครับแล้วก็หาหุ้นที่อยู่ในตำแหน่งสวยๆได้ยากนะครับแล้วก็บรรยากาศภาพรวมเองก็ถือว่ายังยังไม่ค่อยผ่อนคลายเท่าไหร่นะครับเป็นการพักตัวลงต่อเนื่องอยู่นะครับดังนั้น ช่วงเวลานี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่จะทำการบ้านเอาไว้นะครับถึงเวลาตลาดฟื้นตัวเมื่อไหร่ตัวที่แข็งแรงอยู่ก็จะฟื้นตัวได้เร็วกว่าตัวที่อยู่โซนล่างก็ถ้าเป็นสัญญาณ Selling Climax ก็จะเป็นตำแหน่งที่ได้เปรียบในการลงทุนในระยะกลางถึงยาวนั่นเองนะครับตอนนี้รอภาพแบบนั้นอยู่นะครับ สัญญาณ Selling Climax เป็นอย่างไรนะสามารถย้อนดูคลิปแรกๆได้นะครับที่ผมเพิ่งกลับมาอัปเดตใหม่ๆนะครับในช่วงสักประมาณเดือนเมษายนนะครับก็ได้อธิบายไว้นะครับว่าทรงกราฟเป็นลักษณะแบบนี้ volume เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่า อาจจะแค่พอปากหอมปากหอมคอนะครับเพราะว่าจำนวนหุ้นที่เราจะดูกันในวันนี้เนี่ยก็มีน้อยนะครับแล้วก็คำถามที่เข้ามา ก็มีหนึ่งคำถามเท่านั้นนะครับมีท่านใดไหมครับถ้าไม่มีแล้วผมก็ขออนุญาตจะ ปิดไลฟ์ไปก่อนนะครับเพราะว่า เนื้อหาของวันนี้เนี่ยมีน้อยจริงๆนะครับ เดี๋ยววันไหนถ้ามีเยอะผมก็จะอัดให้เต็มที่นะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ วันนี้ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยละกันนะครับที่ กดไลค์กันเข้ามานะครับกดแชร์กันไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปเหล่านี้นะครับก็เป็นประโยชน์เป็นความรู้ทั้งหมดนะครับที่ผมมาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ อ่ะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ ขออนุญาตจบแบบสั้นๆนะครับเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับที่ประมาณยี่สิบนาทีเพราะว่าบรรยากาศไม่ดีเนี่ยหุ้นที่เราจะดูก็มีน้อยนะครับก็จะเป็นอะไรที่ สอดคล้องกันครับกับบรรยากาศตลาดนะครับช่วงไหนดีๆเนี่ยก็จะมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ อ่ะขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะได้อัปโหลดในทุกๆโอกาสเลยนะครับส่วนนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ